สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยัมมี่แฮปปี้ไม่ได้มาทำเมนูอะไรนะคะ แต่จะต้มซี่โครงหมูให้เปื่อยเก็บไว้ใช้ทำเมนูต่างๆในวันอื่นๆค่ะ เราชอบใช้วิธีนี้เพราะประหยัดไฟใช้เวลาไม่นาน ไม่ว่าจะต้มกับเตาแก๊สเตาไฟฟ้าหรือว่ากระทะไฟฟ้าก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เนื้อหมูก็เปื่อยนุ่มรสชาติดีไม่จืดชืด วันนี้เราจะต้มซี่โครงหมูครึ่งกิโลค่ะ หั่นแยกชิ้นไว้พร้อมใช้ได้เลย วิธีการก็ง่าย สิ่งที่เราใช้ช่วยในการล้างหมูก็คือ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งมันหนึ่งช้อนโต๊ะ ก่อนอื่นล้างซี่โครงหมูให้สะอาดก่อนค่ะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าขยำถูๆให้ทั่วชิ้นหมู เกลือจะช่วยกำจัดเชื้อและสิ่งตกค้างได้ระดับหนึ่งค่ะ เมื่อถูทั่วดีแล้วเทน้ำลงให้ท่วมหมู หรือนำลงล้างในภาชนะที่เตรียมไว้ แล้วก็ถูล้างหมูให้ทั่วในน้ำอีกทีค่ะ เมื่อทั่วดีแล้วก็นำขึ้นล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นเราก็จะหั่นกรีดส่วนที่เป็นพังผืดขาวๆให้ขาดแยกจากกันค่ะ กรีดให้ลึกถึงกระดูกเลยค่ะ โอเค เราก็จะกรีดหั่นแบบนี้ทุกชิ้นเลยค่ะ จากนั้นใส่แป้งมันหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วถูคลุกเคล้าให้ทั่วชิ้นหมูเหมือนตอนใส่เกลือเลยค่ะ เมื่อถูทั่วดีแล้วก็ใส่น้ำลงไปพอท่วมค่ะ แล้วก็ขยำถูล้างในน้ำแป้งให้ทั่วอีกทีเหมือนกันค่ะ แป้งก็สามารถช่วยขจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ที่อาจจะมากับเนื้อได้ค่ะ เมื่อทั่วดีแล้วก็นำไปล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดสัก สองสาม รอบค่ะ จากนั้นต้มน้ำกะปริมาณพอท่วมหมูค่ะ เป็นการทำความสะอาดชิ้นหมูและลดปริมาณฟองที่จะเกิดขึ้นเวลาต้มหมูใช้จริงด้วยค่ะ จะเห็นว่ามีฟองออกมาเยอะเลย เราลวกแค่ให้รอบๆชิ้นหมูตึงตัวไม่มีเลือดติดก็ใช้ได้ค่ะ ตักหมูขึ้นพักไว้ ส่วนน้ำนี้ก็ไม่ใช้แล้วค่ะ จากนั้นตั้งหม้อต้มน้ำ หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เกลือครึ่งช้อนชา หมูครึ่งกิโลที่ลวกไว้ค่ะ ปิดฝาต้มไฟกลางค่อนแรงได้เลย เราต้มให้หมูสุกดีในขั้นตอนนี้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาต้ม สิบห้า นาทีค่ะ จับเวลาครบ สิบห้า นาทีปิดไฟเลยค่ะ ถึงตอนนี้หมูก็สุกดีแบบนี้ค่ะ จะทานก็ได้แต่เนื้อก็ยังติดกระดูกอยู่ แต่เราต้องการให้หมูเปื่อยนุ่ม ก็จะพักหมูให้เย็นสนิทก่อนเลยค่ะ วันนี้เราทำตอนค่ำแล้วก็จะนำทั้งหม้อนี้หรือว่าเปลี่ยนใส่ภาชนะปิดฝาให้สนิท นำแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ค่ะ พอเช้าวันต่อมา น้ำที่ต้มก็จะมีฝ้าไขมันขาวๆลอยอยู่ ก็ตักออกได้เลยค่ะ จากนั้นนำหม้อขึ้นตั้งไฟต้มต่ออีก สิบห้า นาทีค่ะ ช่วงแรกเราจะใช้ไฟกลางต้มให้เดือดครั้งหนึ่งก่อน เมื่อได้เดือดแล้วก็จะลดไฟค่อนไปอ่อนค่ะ ถ้ามีฟองก็ตักออก ความอ่อนของไฟก็คุมให้น้ำเดือดปุดๆเบาๆตามในคลิปเลยค่ะ เมื่อครบเวลา สิบห้า นาทีนับตั้งแต่เริ่มตั้งหม้อก็ปิดไฟเลยค่ะ เพียงเท่านี้ความเปื่อยนุ่มของหมูก็ได้ตามต้องการแล้วค่ะ มาดูกันค่ะ เปื่อยแค่ไหน นี่นะคะ เนื้อก็แยกออกตามรอยกรีด หลุดออกจากกระดูกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าอยากให้เปื่อยกว่านี้ก็ต้มด้วยไฟอ่อนๆต่อได้ค่ะ แต่ย้ำว่าต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ จะได้รสชาติที่ดีกว่า สำหรับวิธีการนี้สามารถปรับใช้กับต้มหมูส่วนอื่นๆ หรือต้มไก่ก็ได้ค่ะ โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ โชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยัมมี่แฮปปี้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ